โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมช่อง DSAK2 นะครับก็วันนี้นะครับทุกคนเราจะมาทำหมึกย่างนะครับซึ่งวันนี้ไม่ใช่หมึกย่างเฉยๆนะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะผมจะทำในวันนี้นี่ดู นี่หมึกนะครับทุกคนดูนี่หมึกนะครับดู นี่ดูเห็นไหมยังนะครับ นี่หมึกนะครับนะ โอเคนะวันนี้เราจะมาทำหมึกย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับซึ่งคลิปนี้ก็ต้องใช้เวลานิดหน่อยนะเพื่อจะกองไฟนะครับเพื่อจะย่างหมึกนะครับนะทุกคนนะ ก็แบบ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะที่ไม่ทำคลิปหลายวันนะครับนะซึ่งผมไม่มีเวลาช่วงนี้นะไม่มีเวลาเลยนะ ผมก็เหนื่อยก็เหนื่อยช่วงนี้นะก็ทำงานเยอะนะครับนะ ก็ไม่มีเวลาจริงๆนะครับ ทำงานอย่างอื่นนะครับไม่ใช่ แค่ทำคลิปนะไปทำงานอื่นอีกนะครับนะ ก็หมดแรงจริงๆช่วงนี้ไม่มีแรงเลยนะต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็มีเวลานะครับ <coughs> โอเคเดี๋ยวเราไป กองไฟทำหมึกย่างกันเลยนะครับนะ กดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆหน่อยนะครับทุกคนนะ โอเคนะตอนนี้เราไปหากินไม้แบบนี้แล้วนะครับนะมีเยอะนะครับมีกินไม้เล็กๆแบบนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราจะกองไฟที่นี่กันเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ไฟของเราติดที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเราจะรอให้ไฟมันลุกนิดหน่อยนะครับ เราจะได้ย่างหมึกกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอให้ไฟมันลุกกันเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนระหว่างเรารอไฟของเรานะครับ เรามาเจาะหมึกกันเลยนะครับ นี่เรามีแบบนี้นะครับนะ มีหมึกนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะเจาะกันเลยนะครับทุกคน เจาะแบบนี้นะครับทุกคนนะ แบบนี้ประมาณนี้นะครับทุกคน ซึ่งน้ำที่ผมล้างหมึกเมื่อกี้นะครับทุกคนนะ นี่นะครับหมึกของเรานะครับนะเราเจาะที่เป็นแบบนี้แล้วนะครับ ซึ่งสีไม้นะครับ ไม้ยาวๆเลยนะครับนะเดี๋ยวเราไปย่างกันเลยนะครับ โอ้ร้อนนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนเรากำลังย่างนะครับทุกคน โอ้ดูทุกคนหมึกของเรา ดูอาการเริ่มจะสุกนะครับนี่ นะครับดู โอเคนะเดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันเลยนะครับนะระหว่างเรารอหมึกของเรานะครับไป นี่นะใส่พริกประมาณนี้นะครับทุกคนดู แล้วก็กระเทียมนะครับทุกคน เราตำให้ละเอียดนะครับ น้ำตาลนะครับทุกคน เกลือนะครับ ประมาณนี้นะ ซึ่งเราใส่เกลือเยอะไม่ได้นะ เดี๋ยวเค็มนะครับทุกคน แต่มันเค็มแล้วประมาณนั้นนะ นี่มะนาวสามลูกนะครับทุกคน น้ำจิ้มซีฟู้ด ซึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราผมตำละเอียดเกินนะครับ จริงๆ ไม่ต้องละเอียดกว่านี้ก็ได้นะครับทุกคนนะ ดู ใส่น้ำหนึ่งช้อนนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับทุกคน นี่หมึกของเรานะครับ ซึ่งเราจะกินกันเลยนะครับทุกคนนะ นี่นะครับ หล่นไปก็เยอะเมื่อกี้หมึกนะครับนะ นี่ เราจะจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกันเลยนะครับ ก็มันได้รสชาติของหมึกและก็น้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราทำเปรี้ยวเค็มนะครับโคตรอร่อยนะครับนะ โอ้ นี่นะ นี่น้ำจิ้มของเรานะครับ นี่นะหมึกเน้นๆเลยไข่ก็มีนะครับนะอร่อยมาก น้ำจิ้มของมันนะครับนะ นี่ ดู โอ้โคตรอร่อยนะครับทุกคนนะ นี่นะหมึกของเรานะครับ โอ้ลงอีกแล้วนะครับทุกคนนะ นี่นะน้ำจิ้มเน้นๆกันเลยนะครับนะ โอเคนะครับทุกคน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ ถ้าคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ผมนะ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆดูกัน แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามในช่อง DSAK 2ด้วยนะ กดกระดิ่งเลือกที่ทั้งหมดเลยนะครับ เวลาจะได้แจ้งเตือนนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม